สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ คลิปนี้มาทำเสื้อสาวอวบกันนะคะ ซึ่งเป็นเสื้อไซส์ใหญ่นะคะ ตามคำขอของ FC เป็นเสื้อแขนสั้น แล้วก็มีเกล็ดข้างตัว จะเป็นเสื้อคอปาดนะคะ ส่วนด้านหลังจะผ่าคอค่ะ ติดกระดุม1เม็ด ซึ่งเมื่อวัดรอบอกก็จะอยู่ที่54นิ้ว รอบสะโพก57นิ้ว จะอยู่ในไซส์ 3XL นะคะ ไปดูวิธีการสร้างแบบกันเลยค่ะ ให้วัดเป็นความยาว 73 เซนติเมตร แล้วก็ความกว้าง 34 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมเป็นกรอบก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นกรอบแบบนี้ก่อนนะคะ ด้านนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางคอหน้า ให้วัดลง 10.5 เส้นข้างคอ 15 ครึ่ง ซึ่งจะเป็นเสื้อรูปคอปาดนะคะ ให้ตีเส้นขนานเป็นแนวนอน ตีเส้นแบบนี้ก่อนนะคะ ซึ่งจะได้โค้งได้ง่าย แล้วก็โค้งเป็นเสื้อคอปาดค่ะ ตะเข็บไหล่ 9 เซนติเมตรลดตะเข็บไหล่ 2.5 แล้วก็ตีเส้นออกมาให้ได้ 9 เซนติเมตรเป็นตะเข็บไหล่ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ วัดลง 28.5 เป็นแนวรักแร้ แล้วก็ตีเส้นขนานเป็นแนวนอน จากจุดตะเข็บไหล่ก็วัดดูนะคะ กี่เซนติเมตร ก็ได้ 10 เซนติเมตร ก็ตีเส้นขนานมาที่เส้นอก แล้วก็ให้แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ส่วนแรกให้วัดเข้า 2 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกัน แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหน้าค่ะ ผ่านจุดที่กำหนดไว้ จากใต้รักแร้ให้วัดลงมา 5 เซนติเมตร จะทำเกล็ดใต้รักแร้ค่ะ จากเส้นอกให้วัดลง 2 เซนติเมตร ประเส้นไข่ปลาไว้นะคะ เกล็ดกว้าง 3 เซนติเมตร เกล็ดยาว 15 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นไปที่จุดที่วัดลงมา 2 เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดออกมานะคะ 1.5 เซนติเมตร ชายเสื้อขยายออก 2.5 และตีเส้นใหม่ค่ะ ด้านนี้ก็ขยับออกมานิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของคอทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังก็ทำสับหลบ4เซนติเมตร ส่วนนี้ก็วัดขึ้น1เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่ง โค้งเส้นใหม่ค่ะ ต่อไปก็ไปทำชิ้นหลังกันค่ะ ในส่วนของชิ้นหลัง วัดความยาวแค่70เซนติเมตรนะคะเพราะว่าชิ้นหลังไม่มีเกล็ดข้างตัว แล้วก็ให้วัดความกว้างเท่ากับชิ้นหน้าคือ34เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเป็นกรอบ ด้านนี้จะเป็นกึ่งกลางคอหลัง ให้วัดคอลึก 3.5 ซึ่งคอด้านหลังจะผ่านะคะก็จากจุดนี้ก็วัดลงมา8เซนติเมตร ซึ่งจะผ่าติดกระดุม1เม็ด เส้นข้างคอเท่ากับชิ้นหน้าคือ15ครึ่ง แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ ในส่วนของรักแร้ก็เท่ากับชิ้นหน้าให้วัดลงมา 28.5 ตีเส้นเชื่อมกัน จากจุดนี้ก็วัดเป็นตะเข็บไหล่9เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า ลดตะเข็บไหล่ 2.5 ก็ตีเส้นออกมานะคะ9เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขนานไปที่เส้นอก แล้วก็แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ส่วนแรกวัดเข้า1เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นลงมาก่อนนะคะ แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะผ่านจุด1เซนติเมตร ขยายชายเสื้อ 2.5 จากเส้นอกก็ตีเส้นลงไปเลยค่ะ วัดขึ้น1เซนติเมตรชายเสื้อก็แบ่งครึ่ง แล้วก็โค้งเส้นชายเสื้อค่ะ ในส่วนของคอด้านหลังก็ทำสับหลบลงมานะคะ4เซนติเมตร ก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็มาวัดรอบรักแร้กันดูนะคะ ให้ตีเส้น54เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่งให้วัดเป็นความยาวแขนเสื้อ27เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้น แล้วก็จากจุดนี้ให้วัดลงมานะคะ 19.5 ตีเส้นเชื่อมกัน จากจุดหัวแขนก็ตีเส้นทะแยงมุม จะเป็นแขนชิ้นหน้า แขนชิ้นหลัง แล้วก็ให้แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะ แล้วให้แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ชิ้นหน้าให้วัดขึ้น3เซนติเมตร แล้วก็ส่วนนี้วัดลง1เซนติเมตร ชิ้นหน้าส่วนแรกวัดขึ้น 2.5 ชิ้นหลังวัดลง 1.5 แล้วก็ให้ใช้ไม้โค้งนะคะ ส่วนแรกชิ้นหน้า ส่วนแรกของชิ้นหลัง วางไม้โค้งเลยค่ะ ถ้าโค้งแบบนี้เส้นจะได้ไม่หักค่ะ ส่วนจุดอื่นๆก็ใช้วิธีการโค้งเส้นให้เส้นกลืนกันนะคะ เก็บปลายแขน2เซนติเมตร แล้วก็วัดดูนะคะ ซึ่งชิ้นหลังก็จะมากอยู่นิดหน่อยนะคะ มากอยู่ 1.5 เซนติเมตรนะคะ ก็ใช้วิธีการ รีดย่นนะคะที่หัวแขนแล้วก็นำมาประกอบกัน ซึ่งคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ